รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกค่ะคุณผู้ชมว่า Awaycation พาไปสำรวจที่พักที่น่าพักทั้งในและต่างประเทศมากกว่า 40 แห่งค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีอุปสรรคเรื่องของโควิดเข้ามา แต่พูดเลยว่า เรายังไม่เคยหยุดออกไปสำรวจที่พักเลย ก็ยังคงมีมานำเสนอคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี มาดูกันค่ะว่าเราพาไปที่ไหนกันบ้าง Awaycation ร่วมกับเว็บ Connection Market แหล่งรวม voucher ที่พักราคาพิเศษ พร้อมดีลสุด Exclusive ที่ไม่ว่าคุณจะมองหาที่พักที่ภูเก็ต กระบี่ เขาหลักหรือว่าสมุย คลิกเข้าไปสำรวจ voucher ที่ลดกันแบบจุกๆ ได้ที่ market.webconnection.asia เพียงแค่ใส่โค้ด Awaycation คุณก็จะได้ดีลที่การันตีว่าราคาดีมีของแถม ในที่พักสุดหรูอยู่สบายที่เว็บ Connection คัดสรรมาให้คุณค่ะ สนับสนุนโดยดร.โบพลัสช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัย มาดูที่แรกกันเลยค่ะ เราลงใต้กันไปที่จังหวัดพังงาค่ะ โอ้โห ตอนนี้พังงานี้มีหลาย จุดที่เช็คอินเลย คนจะไปเล่นเซิร์ฟ จะไปเที่ยว ล่องคลองสังเน่อะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งไปตามเกาะสวยๆ สุรินทร์ซิมิลันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราพาไปมาหมดแล้ว มาดูที่แรกกันเลยค่ะเสม็ดนางชีบูติกเรียกว่าเป็นจุดเช็คอิน เป็น hotspot แห่งใหม่ของพังงาที่ตอนนี้ในโซเชียลนี่ไม่มีใครไม่มีรูปที่เสม็ดนางชีเลย เป็นที่พักที่อาจจะไม่ได้ luxury มากนะคะ แต่ว่าเรื่องวิวเนี่ยมากกว่า 5 ดาวแน่นอน ตื่นมาตอนเช้านี่พระอาทิตย์ขึ้นสวยๆเลยค่ะที่นี่ เพราะฉะนั้นใครไปพังงาแล้วแบบตัดโหมดทะเลออกไปก่อน อยากจะหาจุดเช็คอินสวยๆ อยู่บนภูเขามองลงมาเห็นแบบเป็นป่าเกาะ ต้องไปที่เสม็ดนางชีบูติกเลยค่ะ ถัดมาค่ะไปที่เขาหลักกันบ้าง เราไปตั้งแต่จริงๆ ตั้งแต่ถ่าย Awaycation มานี่ไปเขาหลักเกือบทุกปีเลยเนาะ แต่ว่าปีนี้เรามาที่นี่กันค่ะ Ramada Resort by Wyndham ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่กิจกรรมเยอะมาก เป็นกิจกรรมร่อนแร่อย่างเงี้ยค่ะ ในโรงแรม วิวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่าอยู่ติดทะเลอยู่แล้วค่ะ อยู่ติดทะเลแล้วแบบพระอาทิตย์ตกสวยมาก ก็จะมีร่อนแร่ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่เหมือนโรงแรมอื่นเลยที่นี่รวมถึงสปาอะไรอย่างนี้เขาก็มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มี afternoon tea ใต้ต้นไม้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้านนี่ก็มีให้เลือกทั้งแบบอยู่ติดทะเลเลยหรือจะเลือกเข้ามาอยู่ข้างในสระน้ำนี่ใหญ่มากเอาหงอาหารอร่อยเลยค่ะสำหรับรามาดาอีกที่หนึ่งติดกันเลยค่ะลาฟอร่าเขาหลักอันนี้เรียกว่าเป็นอยู่ติดกันมากข้ามไปอีกโรงแรมหนึ่งก็เหมือนกันเลยลาฟอร่าก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ที่พักเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็ renovate ใหม่แบบสวยงามเลย ใครไปพักที่นั่นเนี่ยกิจกรรมที่จะสะดวกสำหรับคุณก็คือไปเที่ยวพวกเกาะแก่ง ข้างนอกไปหมู่เกาะสุรินทร์ไปเกาะซิมิลันหรือจะไปเที่ยวคลองสังเน่ที่เขาเรียกบอกว่าเป็นแอมะซอนเมืองไทยคือทุกอย่างเนี่ยเขา organize ใช้ได้หมดเลยมาดูอีกที่หนึ่งค่ะคนที่จะไปเล่นเซิร์ฟที่เขาหลักไม่มีโรงแรมไหนดีเท่า จะไปเช็คอินเท่าที่นี่อีกแล้วค่ะอัปสราบีชฟรอนต์ค่ะเป็นโรงแรมที่ ตรง Memory Beach เนี่ย ถ้าเป็นโรงแรมอื่นคุณต้องนั่งรถมา แล้วมาเล่นเซิร์ฟอัปสราตื่นเช้ามาคว้าบอร์ดปุ๊บลงได้เลยค่ะเป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับ Memory Bar เลย Memory Beach Bar เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ของคุณเนี่ยอยากจะไปเขาหลักเพื่อเล่นเซิร์ฟปีหน้านี่ขัดชื่อของอัปสราไว้เลยค่ะเป็นจุดที่ดีมากแล้วบ้านเนี่ยก็จะเป็นวิลล่าเป็น private villa มีทั้ง pool villa มีทั้ง มีให้เลือกหลายแบบเลยหรือจะเป็นแบบว่า access pool อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่เรียกว่าจุดแข็งเลยค่ะ หยิบบอร์ดแล้วลงทะเลได้เลยจะไปเรียนเซิร์ฟหรือว่า ไปโต้คลื่นสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ที่นี่เลยค่ะเราไปภูเก็ตอ่ะบ่อยมากไม่ว่าจะฤดูไหน ของปีเนี่ยเราจะไปภูเก็ตบ่อยมากปีนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่นี่ค่ะเดอะวิจิตร เป็นที่พักที่ไม่ว่าคุณจะพักบนเขาหรือคุณจะพักติดทะเลที่นี่เนี่ย สวยทุกมุมสวยทั้งข้างบนสวยทั้งข้างล่างค่ะทั้งวิลล่าบนภูเขานี่มองจากเตียงปุ๊บลงมาเห็นแบบทะเลสวยมากรวมถึงข้างล่างด้วย อีกที่หนึ่งที่แบบเป็นที่พักเปิดใหม่อยู่แถวหาดกำมะลาก็คือ Ocean Front อันนี้ถือว่าเป็นน้องใหม่ของภูเก็ตเหมือนกันตัวที่พักเนี่ยอยู่บนภูเขาเลยเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ของคุณอยากเห็นมองจากห้องพักแล้วมองลงมาเห็นทะเล หรือบางอันจะเป็นวิวสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถไปที่ Ocean Front ได้ อีกที่หนึ่งก็คือแบมบูรายาอันนี้ไม่ได้อยู่ภูเก็ตนะคะอยู่ในเขตภูเก็ตก็จริงแต่คุณต้องนั่งเรือออกไปอีก30นาทีที่พักนี้เนี่ยอยู่บนเกาะราชาค่ะเราเคยพาคุณผู้ชมไปเกาะราชามาครั้งแล้วเนาะแต่ว่าแบมบูรายาเป็นที่พักบูติกมีไม่กี่ห้องแต่พูดเลยว่าน่าพักมากที่นี่คุณสามารถทำอะไรได้บ้างเรียนดำน้ำลึก ที่นี่ได้เลยลงจากหน้าหาดของที่บ้านแบมบูรายา ก็สามารถเรียนดำน้ำลึกได้เลยรวมถึงจะไป ขับมอเตอร์ไซค์ขับ รถไปเที่ยวรอบเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่เขาก็สามารถจัดการให้ได้หมดเลยไปถึงภูเก็ตทั้งทีค่ะไปกระบี่กันต่อเลยมีอีก3โรงแรมที่เราพาคุณผู้ชมไปเช็คอินกันโรงแรมแรกเลยเป็นหนึ่งในโรงแรมที่เป็น สุดยอดคือมีการจัดลำดับ1ในสถานที่1ในพันสถานที่ที่คุณต้องไปก่อนตายเดอะทับแขกชื่อเต็มคือเดอะทับแขกบูติกกระบี่รีสอร์ทค่ะวิวข้างหน้าเวลาพระอาทิตย์ตกเนี่ยไม่เหมือนโรงแรมไหนในกระบี่คุณจะเห็นป่าเกาะอยู่ข้างหน้าแล้วพระอาทิตย์ค่อยๆหย่อนตัวลงแล้วพอพระอาทิตย์สาดเนี่ยที่นี่คือสุดยอดของความสวยงามเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่จึงถูกจัดอันดับให้เป็น1ในพันสถานที่ที่ต้องไปก่อนตายเป็นโรงแรมบูติกที่ ขนาดกำลังพอดีพอดีค่ะกิจกรรมเยอะเลยนั่งเรือไปเกาะห้องนี่ใกล้มากถ้าคุณโจทย์ของคุณจะไปเกาะห้องเนี่ยไปจากทับแขกเนี่ยใกล้สุดละเพราะว่าอยู่ข้างหน้าคือเกาะห้องเลยแล้วก็จะไปปีนเขาขึ้นเขาหงอนนาคก็ได้หรือนั่งเรือไปเกาะห้องหรือข้างในโอ้โหกิจกรรมสปาเป็นลังใหม่อย่างนี้เลยค่ะสวยมากจริงๆทับแขกมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ลืมบอกเป็นเจ้าเดียวในกระบี่ที่มีเชฟมิชลินค่ะเชฟเดวิดซึ่งคัดสรร14 เมนู ซึ่งแบบเป็นเชฟเดวิดเนี่ยทำอาหารที่แบบ ไทยแบบใต้แท้ๆเลยลงพื้นที่ว่าคนในพื้นที่ใช้วัตถุดิบทำอะไรกันแล้วแบบสูตรเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบมาม่า recipe มากคนท้องถิ่นทำแล้วแบบไม่มีการดัดแปลงที่จะทำให้เป็นฟิวชั่นหรืออะไรก็ตามอยากให้ไปลองชิมกันค่ะ14 เมนูที่เดอะทับแขก อีกโรงแรมหนึ่งที่เราไปมาก็คือดุสิตธานีกระบี่ค่ะเป็นโรงแรมที่5 ดาวที่มีกิจกรรมครบครันเลยคุณอยากจะทำอะไรเรียนต่อยมวย ก็มีครูมวยมีอะไรอย่างนี้มาสอนนะคะหรือว่าจะ paddle หรือว่าสปาอะไรอย่างเงี้ยมีครบเลยอีกที่หนึ่งค่ะในกระบี่ที่ไปมาก็คือที่เกาะลันตาเนาะลายานะโรงแรมลายานะค่ะอันนี้เป็นหนึ่งในโรงแรมบนเกาะลันตาที่เป็นโรงแรมไม่ใหญ่แต่มีเสน่ห์กิจกรรมเยอะเช่นว่าจะไป paddle ในป่าโกงกาง อันนี้ก็น่าสนุกค่ะหรือจะไปเดินเล่นบนตัวเมืองบนเกาะลันตาอะไรอย่างนี้ทางโรงแรมสามารถ organize ให้ได้หมดเลย นี่คือภาคใต้ซึ่งจริงๆยังไม่หมดนะในภาคใต้ก็ยังมีอีกเดี๋ยวติดไว้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อว่า Awaycation พาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันบ้าง ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา 1,590 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัย ยังอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ บอกแล้วคุณผู้ชมเคยถามมาทำไม Awaycation พี่การพาไปแต่ภาคใต้ ไม่รู้เหมือนกันเนาะเป็นคนชอบแบบภาคใต้อะ เราไปกันที่นครศรีธรรมราชกันบ้างค่ะ พาไปขนอมบีชรีสอร์ทค่ะ ต้องบอกว่าว้าวนะ เหนือความคาดหมาย ทะเลสวยมาก แล้วก็กิจกรรมเยอะ เช่นว่าเราออกเรือไปดูโลมาสีชมพูกัน ตามความคาดหมายค่ะ ก็มีได้เห็นโลมาสีชมพูเนาะแล้วก็ ไปวัดที่อยู่บนเกาะกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทะเลสวยฝั่งนี้ทะเลสวย ตัวขนอมเองเนี่ยถ้าเกิดขับรถเที่ยวละแวกนั้นเนี่ยก็ไปได้ทั่วเลย หรือบางคนเผื่อแบบมีโปรแกรมจะไปอะไรนะวัดไอ้ไข่ อะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถใช้เวลาขับรถครึ่งชั่วโมงแล้วมานอนที่ขนอมได้ขนอมบีชรีสอร์ทค่ะใช้เวลาขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยยังมีอีกค่ะที่เกาะพะงัน เราไปเกาะพะงันมาก็ มี2โรงแรมเนาะปี 2563 ที่ไปกันก็คือที่ ปานวิมานรีสอร์ท อันเนี้ยเป็นบ้านเป็นพูลวิลล่าที่อยู่บนภูเขาหมดเลย เรียกว่ามองจากวิลล่ามา private villa เนี่ยเห็นทะเลสวยเลยแล้ววิลล่า แช่อยู่ในสระหน้าบ้านซึ่งไปเป็น private villa นี่ก็ ส่วนตัวมากแล้วอยู่บนโขดหินเพราะว่าเขาสร้างส่วนใหญ่อิงแอบกับธรรมชาติเลยเขาจะก้อนหินอยู่ตรงไหนก็สร้างวิลล่าเสียบเข้าไปอะไรอย่างนี้ สปาที่นี่เป็นสปาเหมือนเราเหมือนเขาต้มมัดเลยอ่ะเขาเอาใบตองมา wrap เราอะไรเงี้ย ดีดีคือเอาใบตองมา wrap แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่าสนุกเลยอันนี้นะคะอีกที่หนึ่งที่พะงันก็คือคูปุพะงันค่ะเป็นโรงแรมเก๋ๆ chic chic hip hip cool cool เลยพูดเลยรีสอร์ทนี้ จุดเด่นอยู่ที่ บ้านเนี่ย มีพูลวิลล่าอยู่หน้าบ้านก้าวไม่กี่ก้าว 2-3 ก้าวคือลงทะเลเลยไปแช่น้ำทะเลใครชอบรีสอร์ทแนวนี้เนี่ยคุณจะ happy มากดู sunset สวยๆถ้าดู sunset จะขึ้นไปบาร์ข้างบนก็ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเก๋หมดเลยที่นี่พูดเลยข้างในตกแต่งแบบ luxury มากแล้วจนคุณไม่คิดว่านี่คืออยู่ที่เกาะพะงันอีกที่หนึ่งค่ะของเกาะพะงันคืออนันตลารสานันดาค่ะเป็นรีสอร์ท5ดาวแห่งเดียวบนเกาะพะงันที่พูดเลยว่า โอ้โห ว้าวมาก ว้าวเลย จริงอยู่อาจจะไม่ได้อยู่บนภูเขาแล้วเห็นวิวสวยๆ อะไรอย่างนี้นะ แต่อันเนี้ย ความที่มัน luxury มากๆ เนาะ มีพูลวิลล่าอยู่หน้าบ้าน สามารถเสิร์ฟเป็น floating breakfast ได้อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่าง luxury หมดเลย ไม่เสียยี่ห้ออนันตราแน่นอนค่ะ และกิจกรรมดีมากๆ เช่น เขามีกูรู เป็นไกด์กูรูพาไปเที่ยวรอบเกาะ แล้วก็พาไปที่ที่แบบ unseen รวมถึงตื่นเช้ามาขอให้ทุกคนตื่นเช้านิดนึงแล้วลุกขึ้นมา paddle board sunrise ขึ้นมาพระอาทิตย์ลอยขึ้นมาแล้วแบบ paddle โอ้โห มันแบบวิเศษมากๆค่ะ อันนี้และห้ามพลาดเลยเช่นกัน สปาที่อยู่บนภูเขา ห้องหับนี้อยู่กับธรรมชาติหมดเลย นี่คืออนันตราและสานันดาที่เกาะพะงันค่ะ เอา 3 ที่ที่เกาะพะงันผ่านไปยังมีที่สมุยด้วยค่ะคุณผู้ชม พาไปก่อนแบบเฉียดฉิวก่อนจะล็อกดาวน์ช่วงโควิดค่ะ 2 ที่ก็คือศาลาเฉวงกับศาลาเชิงมน ไปศาลาเชิงมนกันก่อน 2 ที่เนี่ย เป็นแบรนด์ศาลาเหมือนกันแต่ mood นี่ต่างกันมากศาลาเชิงมนจะมีความเป็นไทยๆ บ้านช่องห้องหับมีความเป็นไม้ มีความเป็นไทยๆ แต่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ Open Toilet ที่นี่เป็น Open Toilet จริงๆ แช่น้ำอยู่แบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันแบบ แต่ง cool มาก ๆ ที่นี่ชอบมาก ๆ โทนสีขาว ห้องเข้าไปสะอาดสะอาด มีพูลวิลล่าในบ้านซึ่งแบบ private สุด ๆ เลยค่ะ ส่วนศาลาเฉวง ใครชอบดีไซน์ hotel ขอให้มุ่งหน้าไปที่นี่ ที่นี่คือ happening ที่สุดบนเกาะสมุยแล้วตอนนี้ การตกแต่งดีไซน์ mood เป็นรูปทรงพระจันทร์ ทุกอย่างดังนั้นจึงถูกออกแบบให้เป็นรูปพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสระน้ำสปา ห้องพักภายในห้องพักเป็นโทนสีขาว ซึ่งทุกอย่างเนี่ยภายในธีมของแบบเป็นรูปพระจันทร์ มันก็จะโค้งๆหมดเลยสปงสปาแบบสวยมากที่นี่ มีอีก 2 รีสอร์ทค่ะ บนเกาะสมุยที่เราไปกันก็คือ Celeste Beach Resort นะคะ Celeste นี่ห้องพักนี่อยู่บนหาดเลย เรียกว่าแช่น้ำอยู่ในสระหน้าบ้านเนี่ยมองเห็นวิวทะเลของบนหาดบ่อผุดนี่แบบสวยๆเลยค่ะ อาหารอร่อยมาก เป็นการไปเซเลสครั้งที่ 2 ของเราแล้วทำให้เรารู้เลยว่าเรื่องของอาหารฝีมือไม่เคยตกเลยที่นี่ แกงเขียวหวาน scallop ขอให้สั่งเมนูนี้ค่ะ รวมถึงเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อแบบจากฮอกไกโด เนื้อวากิวจากออสเตรเลียจากอะไรอย่างเงี้ยเนื้อดีหมดเลยที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าไป นอกจากจองบ้านที่อยู่แบบ beachfront แล้ว ขอให้สั่งเมนูพวกนี้ค่ะ ที่เอ่ยมานี้แบบว่าการันตีความอร่อยเลยค่ะ อีกที่หนึ่งก็คือเดอะละไมเป็นโรงแรมบนเกาะสมุยที่ตกแต่งตามหลักฮวงจุ้ยทุกอย่างเลย ใครที่ไปแล้วอยากดูคอนเซปต์การตกแต่งแนวแนวนี้เนี่ยให้ไปที่เดอะละไมซึ่งไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งใครอยากมีประสบการณ์การดินเนอร์กลางทะเล ซึ่งเป็นแพยื่นออกไป ก็ต้องไปที่เดอะละไมค่ะ ไหนๆพูดถึงเดอะสมุยแล้วค่ะ มีที่หนึ่งขอที่สุดท้ายอนันตราลาวาน่าเป็นรีสอร์ท5ดาวที่อยู่บนเกาะสมุยที่ คุณอยากมีประสบการณ์ในการดินเนอร์บน Tree Top ขอให้รีบจองเพราะเขามีอยู่ไม่กี่ศาลาเป็นซุ้ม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 ซึ่งแบบว่า โอ้โห happening มาก พูดเลยว่าคนบางคนไม่ได้ไปพักที่นี่นะคะ แต่ว่าเขาจะจองไปดินเนอร์บน tree เป็น tree top ข้างบน ซึ่งแบบแวดล้อมไปด้วยต้นไม้มองเห็นทะเล แล้วดินเนอร์เสิร์ฟมาเป็นเซต 7-8 เมนู โอ้โห อิ่มอร่อย แล้วก็บรรยากาศดีมากค่ะสำหรับอนันตราลาวาน่าเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันต่อค่ะว่า Awaycation พาไปที่ไหนกันบ้าง
ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัยด้วยความคุ้มครองที่สูงถึง 4 ล้านบาทในราคาเริ่มต้นเพียง 55 บาทซื้อง่ายผ่านช่องทางออนไลน์เพียงแค่มีตั๋วเครื่องบินแล้วคลิกไปที่ tipinsure.com/tipflysure ครอบคลุมทุกการเดินทางทั่วไทยให้คุณอุ่นใจตลอดทริป ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัย
ไปใต้กันเยอะแล้วค่ะ ขึ้นเหนือกันบ้าง เราพาคุณผู้ชมมาเช็คอินที่เชียงใหม่ 3 โรงแรมค่ะ ดีวิจิตรลานาเป็นโรงแรมน้องใหม่ป้ายแดงที่อยู่บนคูเมืองเลย location ดีมาก เดิน 5 นาทีนี้ถึงถนนคนเดินตรงประตูท่าแพเลยค่ะ อันนี้ก็คนชอบ boutique hotel เล็กๆ บรรยากาศดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้ไปที่ดีวิจิตรลานาเลย อีกที่หนึ่งที่เราไปแล้วแบบว่าประทับใจสุดๆเลยค่ะ Tamarind Village ค่ะ ที่นี่เนี่ย ตั้งแต่ถ่าย Awaycation มานะ อันนี้สารภาพเลย กิจกรรมที่ create ถูกออกแบบได้ดีที่สุดคือ Tamarind Village ด้วย location เนี่ยเขาตั้งอยู่บนถนนคนเดินของเชียงใหม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดเรื่องนี้คือมัน perfect อยู่แล้ว กิจกรรมเขาออกแบบนั่งรถไฟค่ะ จากเชียงใหม่ไปลำพูน 30 นาที แล้วคุณได้ไปไหว้พระธาตุหริภุญชัย แต่ว่ามันดีตรงที่เราได้ซึมซับบรรยากาศการนั่งรถไฟ ซึ่งหลายคนห่างเหินบรรยากาศนี้มานาน แล้วมันแบบคลาสสิกมากๆอันนี้กิจกรรมดีค่ะ เขามีเดินเที่ยววัดที่อยู่ในเขตเมืองเก่า ของเชียงใหม่ ซึ่งมีไกด์พาเดินให้ความรู้ไปวัดที่แบบ uncover บางวัดอยู่ในนั้นแหละ แต่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยกให้เลย Tamarind Village ถือว่าสุดยอดมากเรื่องของกิจกรรม แต่วันนี้ยังไม่ได้พูดถึงบรรยากาศภายใน ซึ่งแบบดีมากแล้วก็อาหารอร่อยมากด้วยค่ะ อีกที่หนึ่งในเชียงใหม่ที่เราพาไปเช็คอินมาก็คือ Four Seasons ค่ะ Four Seasons เชียงใหม่จึงอยู่ตรงแม่ริมเลยเนาะทางไปแม่ริม สุดยอดแห่งความ luxury ต้องยกให้ที่นี่ นาข้าวนี่แบบ ถ้าใครอยากจะแบบรู้สึกชีวิตวุ่นวายที่ผ่านมาอยู่กับโซเชียลอยู่กับอะไรอย่างนี้ พาตัวเองไปหยุดเวลาไว้ที่นี่ ลืมตัดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะใช้ชีวิต slow life ได้ซึมซับบรรยากาศการใช้ชีวิตของแบบชาวนาของแบบเขาเกี่ยวข้าวเขาปลูกข้าว มีควายมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตื่นมาโยคะริมนาเนี่ยมันคือแบบ happening ที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สระว่ายน้ำก็จะมีหลายสระแต่มีสระหนึ่งอยู่แบบริมนาเลย อันนี้ก็แบบสุดยอดอีกเหมือนกัน หรือจะปั่นจักรยานไปเที่ยวที่ วัดแถวนั้นเที่ยวทุ่งนาขั้นบันไดเขาก็จะมีไกด์พาเราออกไปปั่นจักรยานเหมือนกัน เราไปสุโขทัยกันบ้างนะปีที่ผ่านมาเราไป3โรงแรมที่สุโขทัยค่ะโรงแรมแรกเลยคือสุโขทัย Heritage Resort ค่ะเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินมากใครที่แบบมีเวลาน้อยไปแล้วแบบปุ๊บปั๊บไปเที่ยวอยากบินกลับบินเร็วๆเลยพักที่นี่เลยค่ะใกล้มากๆคือเรียกว่าเรื่อง location ดีแล้วก็ เขาก็มีพาไปทำกิจกรรมลงพื้นที่ในนาของพวกสุโขทัยอะไรเงี้ยที่นี่เขาก็มีกิจกรรมนี้ด้วยอีก2โรงแรมค่ะซึ่งเป็น Sister Hotel กันก็คือ Legenda สุโขทัย แล้วก็เลอชามสุโขทัย2อันนี้เป็น owner เดียวกันเนาะเป็น Sister Hotel ก็เลือกเอาว่าใครชอบแบบไหนแต่ไม่ว่าจะเลือกที่ไหนเนี่ย2ที่นี้นี่ location ดีหมดเลยอยู่ใกล้ตัวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะปั่นจักรยานไปเที่ยวได้เลยแล้วที่นี่มีไกด์กูรูซึ่งแบบว่าให้ความรู้เรื่องวัดวาอารามในสุโขทัยวัดเก่าทุกวัดเนี่ยดีมากโดยเฉพาะที่เลเจนด้าหลังห้องพักเนี่ยก็คือเป็นวัดแล้วอะ คือเรียกว่าตั้งอยู่ในดงวัดเลยเดินไปปุ๊บดูวัดหนูอะไรอย่างเงี้ยสบายเลยค่ะอยุธยาเราพาไปที่อายูเดียมาเนาะแล้วก็ศาลาอยุธยาค่ะทั้งสองโรงแรมนี้ต้องบอกเลยว่า location อยู่ติดริมแม่น้ำเลยโดยเฉพาะศาลาเนี่ยมองจากห้องพักนี่คือวัดเลย คือเรียกว่านอนในห้องอยู่บนเตียงแล้วดื่มด่ำกับวิววัดพุทธไทยสวรรค์แบบว่าสวยๆเลยค่ะศาลาแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากคนที่สายโซเชียลที่ชอบโพสต์รูปถ่ายรูปต้องไปศาลาค่ะส่วนอายูเดียเนี่ยคุณจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบเก่าๆอะไรเงี้ยเนาะห้องหับเขาของสะสมในห้องก็จะเป็นของเก่าอะไรเงี้ยหมดเลยก็แนะนำให้ไปกันเอาไปเขาใหญ่กันบ้างค่ะคุณผู้ชมไปเขาเนาะ ก็เราไป2โรงแรมค่ะพาไปเช็คอินที่ My Ozone กับที่ Rain Tree Residence My Ozone เนี่ยเป็นเหมือน Wellness Hotel ที่ชื่อก็บอกแล้วโอโซนคุณจะ ได้อากาศดีๆเป็นของสมนาคุณอากาศดีมากแล้ววิวนี่มองไปไหนเขียวหมดเลยตื่นเช้ามาหมอกลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศแบบดีมากๆค่ะที่นี่แล้วก็ใครไปก็อย่าลืมไปเข้าโปรแกรมตรวจสุขภาพของเขาเพราะเขาเหมือนมีเป็น wellness ก็จะมีหมอคอยตรวจสุขภาพเช็คสุขภาพคุณอยู่ที่โรงแรมเลยนะคะ Rain Tree Residence อันนี้เป็นโรงแรมของนักเขียนนักอ่านค่ะถ้าใครมาสายอ่านสายเขียนคุณไปที่เนี่ยคุณจะ happy ที่สุดในโลกเพราะว่าห้องแต่ละห้องแต่งไม่เหมือนกันเลยมีหนังสือมีของสะสม เป็นเหมือนห้องสมุดคลังห้องสมุดใหญ่ที่แบบเราให้ความรู้ว่านักเขียนคนนี้นักเขียนคนนี้นักเขียนคนนี้หนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะชอบมากที่นี่แล้วเงียบบรรยากาศดีนะคะลองไปกันค่ะที่ Rain Tree Residence เกือบลืมไปค่ะมาฝั่งตะวันออกกันบ้างนี่ขึ้นเหนือไปทางเขายงเขาใหญ่อะไรกันแล้วภาคกลางแล้วเกือบลืมแถวสายตะวันออกเราไปเกาะเสม็ดกันมาค่ะโรงแรมที่เราไปมามีเลอวิมานเลอวิมานนี่ อยู่ฝั่งตะวันตกเพราะฉะนั้นใครที่อยากดู sunset สวยๆไปพักที่นี่เลยค่ะอาหารก็อร่อยด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ อยู่ บนหาดที่ ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนเกินไป แต่ก็ชายหาดนี่ขาวละเอียดเลยทรายแก้วบีชรีสอร์ทค่ะ ที่นี่ มีให้เลือกหลาย room type สะดวกสบาย ทั้งพูดเลยว่าจะสะดวกสบาย แล้วก็อยู่ติดไม่ไกลจากตรงท่าเรือจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มีอีกที่หนึ่งก็คือถ้าชอบ mood ว่าเป็นรีสอร์ทเล็กๆ เป็น boutique hotel เล็กๆ สามารถปิดโรงแรมแล้วทำกิจกรรมกับกลุ่มเราได้เลยบ้านพลอยสีค่ะ แต่เรื่องอาหารนี่ที่นี่สุดยอดแห่งความอร่อยเลย บ้านพลอยสีโทนนี้เขาตกแต่งเป็นสีส้มนะคะ เลือกได้เลยว่าจะอยู่ห้องแบบอยู่ติดทะเลเลย หรืออยู่ชั้นบนมองเห็นวิวอะไรอย่างนี้ อันนั้นเป็นเกาะเสม็ดที่เราไปมา ไหนๆอยู่ฝั่งตะวันออกค่ะ ไปเกาะสีชังกันหน่อยจากเกาะเสม็ดมาเกาะสีชังซัมแวร์เลยค่ะ ถ้าใครไปเกาะสีชังต้องพักที่นี่เท่านั้น ซัมแวร์เกาะสีชังค่ะที่นี่เป็น boutique hotel เล็กๆ มีไม่กี่ห้องนะคะ แต่ว่าโอ้โหเขามีเป็น นั่งสามล้อตุกๆอะไรอย่างเงี้ย นั่งเป็นสามล้อแล้วก็แบบพาเที่ยวรอบเกาะสนุกมากค่ะ ไปหลายที่เลยในเกาะแล้วก็อาหารก็สุดยอดเชฟอยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ ที่ซัมแวร์เลยไปอีกนิดนึงเป็นเคปบางเสร่ค่ะ ถ้าคนไปพัทยาแล้วไม่อยากวุ่นวายเลยนิดนึงไปเคปบางเสร่ที่นี่เขาเหมือนยกให้เป็นมาลดีฟในเมืองไทยเพราะบ้านเนี่ยมันจะยื่นไปในน้ำใครอยากจะมี mood นี้ยังไปมาลดีฟไม่ได้เนาะไปเคปบางเสร่ก่อนเลยค่ะ พัทยานี้เราก็ไปมาพอสมควรนะ3-4 โรงแรม เบวิวนี่เป็นโรงแรมล่าสุด ใครตามหาเค้กมะพร้าวอ่อนที่อร่อยที่สุดในโลก คุณต้องไปเบวิวค่ะ ถ้าไม่อร่อยให้กลับมาเอาตังค์ที่นี่มาเรียกตังค์คืนได้ อร่อยจริงๆ อร่อยจนแบบว่ารู้สึกว่าตายแล้วเขาใส่อะไรเนี่ย แล้วไม่ใช่แค่เค้กมะพร้าวอ่อนที่อร่อยนะคะ อาหารทุกเมนูอร่อยหมดเลย ก็เบวิวค่ะ โรงแรมนี้ location ก็ดีด้วยอยู่จนตรงจุดที่แบบเดินไม่ไกลจากแหล่งชุมชน ไม่ไกลจากชายหาดมากเกินไป อีก 3 โรงแรมที่สวยไม่แพ้กันค่ะวีรันดา วีรันดารีสอร์ทพัทยา ตอนนี้จุดเช็คอินที่เขาบอกถ่ายรูป คนที่เล่นอินสตาแกรมทุกคนต้องมีรูปวีรันดาอยู่ในอินสตาแกรมตัวเอง เพราะมันเป็นจุดเช็คอินที่แบบทุกคนอยากไปถ่ายรูปหมดเลยอ่ะ ห้องก็น่ารักห้องทำเป็นแบบเปลือยอ่างอาบน้ำอยู่มองออกไปเห็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยอีก 2 ที่ที่แบบน่าพักไม่แพ้กันก็คือเรเนซองพัทยาค่ะ อันนี้ก็เนาะชื่อบอกตาม chain อยู่แล้วว่า Luxury อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกห้องก็จะแบบเกือบทุกห้องก็จะเห็นวิวทะเล อยู่บนสระว่ายน้ำเห็นทะเลแบบสวยๆเลยค่ะ สปาดีเลิศเลยที่นี่ รวมถึงเคปดาราก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นที่เช็คอินของคนที่ เล่นโซเชียลชอบเล่นโซเชียลในยุคนี้เลยนะคะสำหรับเคปดาราเพราะว่าตกแต่งแบบบรรยากาศดีมากๆที่นี่ก็ลองไปดูค่ะ นี่ยังไม่หมดนะจริงๆแล้วอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตลอดทั้งปีเราอาจจะเดินทางไม่ค่อยได้แต่ก่อนโควิดเราไปโอมานมาไปอนันตรา อัลบาลีดที่โอมานมาไปเซนทาราที่มัสกัตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วหลายโรงแรมในสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็หลายโรงแรมในพม่าที่เราพาไปมา ก็หวังว่าปี 2564 คุณผู้ชมจะยังติดตาม เพราะว่าเราจะคัดสรรที่พักที่น่าพัก มานำเสนอกันต่อไป เช่นว่าปี 2564 เนี่ยเปิดมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่พักเจ๋งๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม กีมาลาเอย รายาวดีที่กระบี่เอยเรียกว่าเราคัดสุดยอดความน่าพักของโรงแรม ส่วนจะไปที่ไหนบ้างปี 2564 ขอให้ติดตามกันต่อวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ